เข้าไปในเขตที่เป็นอันตราย เพราะฉะนั้นครับ อย่าได้วิตกเรื่อง เลือกตั้งจนกระทั่งเนี่ยนะครับเดินตามรอยเดิม และเป็นรอยที่หนักกว่าเดิม วันนี้นะครับพยายามอธิบายความกันว่า ถ้าร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านก็ใช้ชั่วคราวนะปี57ไม่ต้องมาบอกรู้ หรือจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี57จัดการเลือกตั้งเลยเชิญเลย อยากจะทำอะไรก็เชิญ แต่ว่าเมื่อเปิดช่องให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ลงประชามติความได้ก็ต้องพูดกัน แต่จะใช้คำสั่งใดๆเชิญ แก้ไขและประกาศอะไรเชิญ แต่อย่ามาบอกว่า ไม่เอาฉบับมีชัย จะได้ฉบับชั่วคราวชั่วคราวมันก็มีชัย ชั่วถาวรก็มีชัย ซ้ายมีชัยขวามีชัยมีชัยทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านร่างมีชัยฉบับนี้ แล้วจะไปได้สิ่งที่ดีกว่า มันก็ได้มีชัยอีกนั่นแหละ ซ้ายมีชัยขวามีชัย ยิ่งกว่าไฮโลล็อกอีก แทงอะไรก็ออกแต่มีชัยนั่น แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้น เราต้องการจะบอกกับผู้มีอำนาจทั้งหลายว่า คุณต้องรู้จักประชาชนสิ และผมเองก็บอกกับประชาชน ว่าพอกันได้แล้ว กับการเลือกตั้งภายใต้กติกาประชาธิปไตยจอมปลอมหลอกลวง ประชาธิปไตยที่ไม่เป็นจริง ก่อนหน้านี้อธิบายเหยงๆว่าการเลือกตั้งไม่ได้บอกว่าประเทศเป็นประชาธิปไตยก็ใช่นะที่นี่ไง เวลาที่เขาชนะเลือกตั้งไอ้พวกนี้อธิบายว่าการเลือกตั้งชนะก็ไม่ได้บอกว่าเป็นประชาธิปไตยการ ประชาธิปไตยไม่ใช่การเลือกตั้ง วันนี้ก็เอาคำไอ้พวกนี้นั่นแหละครับ ที่บอกว่าการเลือกตั้งภายใต้กติกาที่ฉ้อฉลนี้ ไม่เป็นประชาธิปไตย เมื่อไม่เป็นประชาธิปไตยแล้ว เราจะไปเลือกทำไมครับ เป็นการเลือกตั้งภายใต้ระบอบเผด็จการ และเราก็ไม่มีวันจะได้ประชาธิปไตย ก็อย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับว่ามาครั้งนี้ไม่มีใครพูดแล้ว ว่ารับไปก่อนและแก้ทีหลัง เพราะว่าคนเริ่มจับได้ไล่ทัน รับไปก่อนนี่ไม่ได้แก้และไปเกิดวิกฤตและประเทศต้องกลับมาจุดเดิมและหนักกว่าเดิม และเหนื่อยไปทำไมล่ะครับ สิ้นเปลืองงบประมาณกันไปทำไมเล่ารวยนักหนาหรือไง หลักใหญ่ใจความก็คือว่าเราต้องอ่านบนกระดานนี้ให้จบว่าผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไร ทุกอย่างนี่ครับเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยาเหมือนกับกรณีการไปรับซื้อยาง ยางในตลาดนี่กระเตื้องเอาตีราคากลมๆ35 บาท รัฐบาลไปซื้อ45ประชาชนขายได้นี่นะครับ150 โล แปลง่ายๆว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะครับได้เงินเพิ่มเข้ามานั้น 1,500 บาท 1,500 บาทตลอดเลยนะครับ ไม่มีอนาคตว่าต่อจากนี้จะได้หรือไม่นะ พี่น้องชาวภาคใต้ คงร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยครับ ได้ครอบครัวเนี่ยนะครับ 1,500 บาทและเวลานี้ฝนตกพายุกันแบบนี้ รวยกันทั่วหน้า แต่ว่าเรายังจะต้องเฝ้าประเภทสต็อกยางกันอยู่ แต่ว่ากระบวนการอย่างอื่นนั้นท่านลองดูสิครับค่าขนส่งเท่าไรค่าเก็บดูแลเท่าไรค่าแปรรูปเท่าไร แต่ละหน่วยงานที่เข้ามากันมานั้น ชาวบ้านแบ่งครอบครัวละ1,500ไอ้นี่ถ้ายางหลุดจากสต็อกเนี่ยนะครับซึ่งผมเองก็ บอกกับรัฐบาลผู้มีอำนาจว่าอย่าได้ทำอย่างนั้นเลย เพราะข้อเท็จจริงนั้นเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยาล้วนๆไม่มีผลในทางปฏิบัติอะไรเลย ถ้าท่านเนี่ยนะครับช่วยชาวบ้าน ไร่ละ 1,500 บาท วันนี้เท่ากับท่านช่วยเขาเพิ่มอีกไร่เดียวเท่านั้น ไม่มีอะไรตื่นเต้นหรอกครับคนไปตกใจราคาเท่านี้ แล้วคิดว่านี่นะครับ จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาหารู้ไหมได้ตังค์เพิ่มขึ้นมา 1,500 บาทเท่านั้น คงจะมีความสุขกันทั่วหน้าครับ แต่เอาเถอะครับ หลักใหญ่ใจความนั้น ปัญหาของประเทศเราก็ต้องการมีไว้แก้ไข วันนี้ครับความยากลำบาก ภัยหนาวนี่มา แต่ภัยแล้งนี่ตรึงอยู่แล้ว เราไม่เคยเจอหนาวมากขนาดนี้มาก่อนและเรากำลังจะเจอภัยแล้งที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อน ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยครับ ผมเองพยายามพูดหลายวัน หวังว่าเสียงจะได้ยินไปยังรัฐบาลบ้าง ว่างบประมาณเนี่ยนะครับแต่ละหน่วยงานที่ใช้ในการขุดลอกนะ ทำไมต้องรอหน้าน้ำแล้วไปขุดลอก หน้าแล้งนี่นะครับเห็นชัดหมด สามารถตรวจสอบได้ ไม่ต้องผ่านองค์การทหารผ่านศึกไอ้คนเขานินทากันทั้งบ้านทั้งเมืองเอา ว่าทำไมงบประมาณต้องผ่านองค์การทหารผ่านศึก ไม่มีใครหือไม่มีใครอือเลยสตง.ปปช.ทำไมไม่แนะนำรัฐบาลบ้าง ว่าเวลานี้ครับเหมาะสมที่สุด แม่น้ำลำคลองที่ตื้นเขิน ไม่มีน้ำเหลืออยู่เลย ไม่มีงบประมาณก็ใช้ทหารช่าง ไม่มีงบประมาณเนี่ยนะครับก็ใช้เอกชนมาประมูลคุณขุดไปแล้วคุณเอาทรายไป แล้วก็ประมูลแข่งกัน รัฐและประชาชนก็จะได้ลำคลองแม่น้ำ ที่เก็บกักน้ำได้มากยิ่งขึ้น ไม่หือไม่อือเลยครับ แต่พี่น้องจำปากผมไหมครับพอน้ำท่วมโอ้จ้วงพักเดียว เพราะว่า ใครก็ไม่เห็น แต่ถ้าต่อไปนี้ครับขุดลอกปีละครั้ง น้ำไม่แห้งไม่ขุด เราจะได้ลำคลองแม่น้ำ ที่มีความลึกที่เก็บน้ำได้มากยิ่งขึ้น แต่บ้านเมืองเรานั้นนะครับ การขุดลอกตอนน้ำท่วม เพราะอะไรครับ จับยาก โกงยาก หน้าแล้งไม่มีน้ำเนี่ยนะครับ ขุดลอกไม่ได้เพราะมันเห็น เนี่ยครับ รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงทั้งหลายนะครับคนดีๆทั้งนั้นวันนี้มองไม่เห็นแบบนี้ และรวมกระทั่งว่าการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่เป็นรูปธรรมนั้น คืออะไร น้ำเมื่อไม่ให้ทำการเกษตร ประชาชนไม่มีเงินที่จะยังชีพ วันนี้รัฐต้องคิดแล้วครับ ว่าในแต่ละจังหวัดนั้นใครทำท่าเนี่ยนะครับที่จะมีความอดอยาก ยากจนข้นแค้นลำบากถึงขนาดจะไม่มีข้าวกินกันบ้าง แต่ละจังหวัดต้องมีข้อมูลอันนี้แล้ว แล้วรัฐนี่นะครับ ถ้าเห็นว่าคนในชาติไม่มีข้าวกินต้องเลิกบ้าขายข้าวเน่า เพราะว่าข้าวเน่าขายดี ข้าวดีขายยาก เพราะข้าวเน่าได้กำไรเยอะ ข้าวดีได้กำไรน้อย เนี่ยอยู่กันแบบนี้ประเทศไทย ขุดลอกตอนหน้าน้ำ ข้าวดีขายยากข้าวเน่าขายดี มันไม่ไหวแล้วครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยนะครับ ที่เราเรียกว่ารัดเข็มขัด แล้วเอาเนี่ยนะครับปัญหาของประชาชนมาเป็นตัวตั้งเนี่ย คนภายนอกมองปัญหาของประชาชนนั้นเนี่ย ถ้าคนมีสตังค์เนี่ยนะครับเป็นมนุษย์มีเงินเดือนเนี่ย ก็อาจจะมองว่า ชาวไร่ชาวนาชาวสวนพวกหาเช้ากินค่ำ เขาน่าจะอยู่ได้ เวลานี้เนี่ยนะครับ แต่ละคนก็ต้องไปพึ่งกับ ลูกเทพ ไม่ใช่ลูกเทพเทือกนะครับลูกเทพเฉยๆตุ๊กตาลูกเทพ ถึงขนาดนี้นะครับ สายการบินโปรโมชั่นแล้ว ในเครือการบินไทยครับ ผู้โดยสารคงลำบากเต็มทีแล้ว เริ่มขายบริการกับลูกเทพแล้ว ร้านอาหาร ลูกเทพ แต่ถามว่าทำไมเนี่ยครับคนเนี่ย จึงมีกระแสเรื่องลูกเทพ ที่ไม่ใช่ลูกเทพเทือกเนี่ย เพราะคนไม่รู้จะไปพึ่งใคร พึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้ พึ่งลูกเทพดีกว่า แล้วก็ลูกเทพเนี่ยนะครับไปไหนไปด้วย ไม่รู้ครับ ว่าลูกเทพจะช่วยอย่างไรบ้าง แต่อย่างน้อยมันพอจะมีความหวังมากกว่ารัฐบาลหน่อย ถ้าเขาพึ่งรัฐบาลได้เนี่ยนะครับ เขาจะไปพึ่งลูกเทพครับ แล้วแต่แล้วเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ขาดก็เกินพวกลูกเทพ แต่ถ้านายกรัฐมนตรีคิดว่าถ้าตัวเองเป็นที่พึ่งได้ เขาจะไปพึ่งลูกเทพ เพราะว่า ไม่รู้ว่าชีวิตจะอยู่อย่างไร รัฐบาลเนี่ยครับรวม2 ปีแล้ว ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เราจะพึ่งใครได้แล้ว ลูกเทพ ลูกเสกที่เป็นร้อย นายกรัฐมนตรีก็ ไม่มีแนวความคิดเรื่องจะเอายาง มาทำลูกเทพ เป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ นี่ท่านต้องภาคภูมิใจอย่างหนึ่งว่า ตั้งแต่ประเทศไทยตั้งมานั้น ก็รัฐบาลนี้ครับมีลูกเทพมากที่สุด เพราะประชาชนเนี่ยนะครับไม่รู้จะพึ่งใคร ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะครับหาเช้ากินค่ำ พ่อค้าแม่ค้าเกษตรกร ผู้ใช้แรงงานเดือดร้อนกันทั่วหน้า กลายเป็นว่า ชะตากรรมของคนเหล่านี้ฝากไว้กับลูกเทพ ไม่ฝากไว้กับคสช.ลูกเทพวันนี้นะครับขึ้นเครื่องบินมีสายการบินบริการ ร้านอาหารเนี่ยครับบอกลูกเทพสูงไม่เกิน110 เซน กินฟรี <laughs> มันไปไกลขนาดนี้ ผมว่าสักพักก็คงจะมีการเรียกร้องให้ลูกเทพเข้าไปบริหารประเทศ ช่วยไปทำหน้าที่บริหารประเทศหน่อยลูกเทพ ว่ามันกลายเป็นว่าอะไรครับ สิ่งไม่มีชีวิตดันมีความหวังให้กับประชาชน เพราะสิ่งที่มีชีวิตดันไม่มีความหวังให้กับประชาชน พลเอกประยุทธ์ดูครม.ด้วยนะครับ ไม่ใช่ครม.ท่านก็พกลูกเทพเหมือนกัน ให้ลูกเทพช่วยหน่อยว่าอย่าได้โดนปรับ อย่าได้โดนอะไรมาแผ่วพาน ไม่ใช่เผลอๆเอาลูกเทพไปประชุมครม.ร่วมด้วย วิกฤตการณ์แบบนี้ครับ ถามว่าเนี่ยนะครับสวดมนต์ข้ามปีทำไมว่าคนเนี่ยนะครับเข้าวัดกันมาก ก็สวดมนต์ก็เจ้าพระคุณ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  ขอให้รอดพ้นทางเศรษฐกิจ ขอให้พ้นเนี่ยนะครับจากความเดือดร้อนทั้งปวงเจ้าพระคุณเจ้าพระคุณ แต่วันนี้ มันกลายจนกระทั่งว่า คนไทยหาที่พึ่งเนี่ยนะครับจากรัฐบาล จากกลไกรัฐไม่ได้ ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ฝากความหวังทั้งปวง ในชีวิตนี้ไว้กับลูกเทพ และลูกเทพเนี่ยนะครับตอนนี้ไปไกลมากแล้วครับ ไกลชนิดเนี่ยนะครับเอากันไม่อยู่แล้ว พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับไม่รู้จะห้ามอย่างไรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กลัวว่าพ่อค้ายาเสพติดจะเอายาเสพติดไว้ในลูกเทพ แต่ห้ามกันไม่ไหว เพราะคนมันไร้ซึ่งความหวังทั้งปวง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผม